รถสวยวิ่งน้อยในราคาเบาๆนะคะ ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาท 799,000 บาท 799,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz C350e Exclusive คันนี้ไปได้เลยนะคะ คันนี้ค่ะมาพร้อมกับสีดำภายในเป็นเบาะสีเบจนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าสวยหรูคุ้มค่าเกินราคานะคะ แถมคันนี้ค่ะวิ่งน้อยมากๆนะคะเพียงแค่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยนะคะสำหรับ C350e Exclusive คันนี้นะคะ ตัวรถค่ะเป็นปี 2016 นะคะ และเลขไมล์เนี่ยถ้าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งหลักพันกิโลเมตรเท่านั้น ในราคาเพียงแค่ 799,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz นะคะ ได้สมรรถนะแล้วก็ความปลอดภัยที่เหนือกว่านะคะ ใครที่กำลังมองหารถงบประมาณไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ C-Class นะคะ ได้รับความนิยมจากลูกค้านะคะ คือยอดขายเนี่ยขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าด้วยขนาดของเขาค่ะ เป็นขนาด mid size นะคะ หรือว่าขนาดกลางขนาดเนี่ยพอเหมาะพอดีนะคะ ก็คล่องตัวหาที่จอดรถได้ง่าย หรือว่าไปต่างจังหวัดนะคะ สมรรถนะของเขาเนี่ยก็คือได้แบบสบายๆเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แถวเรียง 4 สูบค่ะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 211 แรงม้าเลยทีเดียว แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 88 แรงม้านะคะ ให้พละกำลังรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 286 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ อัตราเร่ง0ถึง100นะคะเพียงแค่ 5.9 วินาทีค่ะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะอยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยล่ะค่ะนอกจากความแรงนะคะที่มาพร้อมกับ 286 แรงม้าแล้วคันนี้ค่ะยังมาควบคู่กับความประหยัดอีกด้วยนะคะ สามารถเสียบปลั๊กชาร์จไฟบ้านได้นะคะ วิธีการเสียบก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงแค่กดปุ่มตรงนี้นะคะ 1 ครั้งค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ 1 ทีนะคะ แล้วก็เอาที่ชาร์จ plug-in hybrid นะคะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ ชาร์จประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยก็เต็มแล้วนะคะ แล้วก็ชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวนะคะ ได้ใน 30 กิโลเมตรค่ะ ความเร็วไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่ขับรถไปไหนใกล้ๆนะคะ ลืมเติมน้ำมันกันได้เลยทีเดียวค่ะ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นเหมือนรุ่นพี่อย่าง S-Class เลยนะคะ ไฟก็จะเป็น 3 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ LED แล้วก็สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ค่ะ คันนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ก็มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะคะ เราสามารถสั่งการผ่านกุญแจรีโมทตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตัวไฮบริดเนี่ยเขาก็จะมีแท่นขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อการเก็บสัมภาระอย่างใดนะคะ ก็ยังเก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆเนี่ยได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถพับเบาะหลังนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระได้นะคะ จะเป็นถุงก๊อฟหรือว่าเป็นของแนวลึกนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันเลยนะคะ เวลาปิดก็กดปุ่มนี้ 1 ครั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเบนซ์ในงบประมาณเบาๆอยู่นะคะ เมย์แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ เพราะว่าราคาดีมากๆนะคะ แค่ 799,000 บาทนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz C350e Exclusive คันนี้ไปได้เลยนะคะ รีบสแกน QR Code ค่ะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com นะคะ มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 200 คันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในต้องบอกว่าสภาพเนี่ยคือสวยเนียบกริบๆเลยนะคะ ดูได้จากตัวเบาะเลยนะคะ เบาะแทบจะไม่มีรอยย่นรอยยับเลยนะคะ เป็นสีเบจนะคะทำให้ภายในห้องโดยสารค่ะ ดูกว้างแล้วก็ดูสว่างมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ หน้าจอคันนี้นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆ ได้นะคะ สามารถสั่งการผ่านตัว controller แล้วก็ touchpad ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะแอร์ก็จะเป็นแบบทรงกลมนะคะ ตัว trim ก็จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ให้ความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกขนาดเดียวกันเลย แอร์ด้านหน้านะคะ เป็นแอร์แบบ two zone ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ตรงกลางนี้นะคะ คอนโซลก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ Dynamic Select คันนี้ให้มา 5 รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะ แล้วก็ขุมพลังไฮบริดนะคะ เขาก็จะมีด้วยกันอยู่ 4 โหมดค่ะ ก็คือ Hybrid E Mode E Charge แล้วก็ E Save นะคะ ด้านข้างของเมย์นะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะ Memory Package นะคะ ทั้ง 2 ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยค่ะ ดีไซน์ตามแบบฉบับของตัว Exclusive เลยค่ะ ออปชันคันนี้มีมาให้ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ก็กล้องหลังค่ะก็มีมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะขับรถเบนซ์ในงบประมาณเบาๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังรุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่านั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ พื้นที่ headroom legroom นะคะ ยังเหลือเยอะอยู่พอสมควรเลย ถ้าเป็นคนตัวใหญ่กว่าเมย์เมย์ก็เชื่อว่านั่งได้แบบสบายเลยนะคะ ก็ด้านหลังนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าเราจะนั่งกัน 2 คนค่ะ เราก็สามารถพับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องสำหรับการเดินทางนะคะ ที่เก็บของค่ะรวมถึงแอร์ด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้ด้วยนะคะ เวลาเจอแดดแดดร้อนนะคะ ตัวนี้ก็มี Sun Protection Package นะคะม่านข้างเขาก็จะเป็นแบบระบบ manual นะคะ แล้วก็และม่านหลังนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ สามารถสั่งการผ่านคนขับด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ราคาดีๆแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ ในราคาแค่ 799,000 บาทนะคะ ตัวรถเป็นปี 2016 เลขไมล์เพียงแค่ 61,000 กิโลเมตรเท่านั้น ค่าเฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งหลัก 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ ช้าหมดอดของดีนะคะ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ